กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยอ่านคัมภีร์ไบเบิลจบไปสองบทแล้วนะครับก็คือบทปฐมกาลและบทอพยพซึ่งบทปฐมกาลก็จะว่าด้วยการพระเจ้าสร้างโลกสร้างทุกสรรพสิ่งแล้วก็สร้างมนุษย์คู่แรกของโลกก็คืออาดัมกับเอวาจากนั้นก็สืบเชื้อสายมาเรื่อยๆจนมาถึงยุคของอับราฮัมอิสอัคยาโคบแล้วก็โยเซฟซึ่งในบทปฐมกาลก็จะมีบทย่อยอยู่ทั้งหมดห้าสิบบทบทต่อมาก็เป็นบทอพยพก็จะว่าด้วยเรื่องของการกำเนิดของชนชาติอิสราเอลและก็จะมีการอพยพออกมาจากดินแดนอียิปต์เพื่อที่จะกลับไปยังแผ่นดินเกิดของบรรพบุรุษซึ่งชาวอิสราเอลใช้ชีวิตอยู่ที่อียิปต์เป็นเวลา สี่ร้อยสามสิบ ปีหลังจากนั้นจึงเริ่มการอพยพด้วยจำนวนคนประมาณ หกแสน คนเพื่ออพยพกลับไปยังถิ่นกำเนิดของบรรพบุรุษในบทอพยพนี้ก็จะมีอยู่ สี่สิบบทนะครับก็อ่านจบลงไปแล้วใน อี พี นี้เราก็จะมาเริ่มตามกันต่อครับในบทเลวีนิติซึ่งเลวีนิตินี้ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด บทนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ เลวีนิติบทที่หนึ่งพระยะโฮวาเรียกโมเสสแล้วพูดกับเขาจากเต็นท์เข้าเฝ้าว่า
ให้บอกชาวอิสราเอลอย่างนี้ถ้าใครจะถวายสัตว์ของเขาเป็นเครื่องบูชาให้พระยะโฮวาก็ให้เอาจากฝูงวัวฝูงแกะหรือฝูงแพะถ้าเขาจะถวายวัวเป็นเครื่องบูชาเผาก็ให้ถวายวัวตัวผู้ที่สมบูรณ์แข็งแรงเขาจะต้องเอามาถวายต่อหน้าพระยะโฮวา ที่ทางเข้าเต็นท์เข้าเฝ้าด้วยความเต็มใจ และให้เอามือวางบนหัวสัตว์ที่จะถวายเป็นเครื่องบูชาเผา แล้วพระเจ้าจะยอมรับเครื่องบูชา และอภัยบาปให้เขา ให้ฆ่าวัวตัวนั้นต่อหน้าพระยะโฮวา จากนั้นพวกปุโรหิตที่เป็นลูกชายของอาโร นจะเอาเลือดสัตว์มาถวายและพรมที่แท่นบูชา ซึ่งอยู่ด้านหน้าทางเข้าเต็นท์เข้าเฝ้าโดยพรมใส่ด้านข้างของแท่นบูชาทุกด้านให้ถลกหนังสัตว์ที่เป็นเครื่องบูชาเผา และสับตัวสัตว์ออกเป็นท่อนๆและให้พวกปุโรหิตที่เป็นลูกชายของอาโร นเอาถ่านไฟ ใส่ลงไปในแท่นบูชา และเอาฟืนมาวางเรียงกันบนถ่านนั้นให้พวกปุโรหิตที่เป็นลูกชายของอาโรนเอาส่วนต่างๆของสัตว์รวมทั้งหัวและมันของสัตว์มาวางเรียงกันเหนือฟืนที่อยู่บนถ่านไฟในแท่นบูชา เอาน้ำล้างลำไส้กับขาของมันและให้ปุโรหิตเอาชิ้นส่วนทั้งหมดไปเผาบนแท่นบูชา เป็นเครื่องบูชาเผาเป็นเครื่องบูชาที่ถวายพระยะโฮวา ด้วยการเผาซึ่งมีกลิ่นหอมที่ทำให้พระองค์พอใจ และถ้าเขาจะเอาแกะหรือแพะมาถวายเป็นเครื่องบูชาเผา ก็ให้เอาลูกแกะตัวผู้หรือแพะตัวผู้ที่สมบูรณ์แข็งแรงมาถวายและสัตว์นั้นจะถูกฆ่าตรงด้านเหนือของแท่นบูชา ต่อหน้าพระยะโฮวา และให้พวกปุโรหิตที่เป็นลูกชายของอาโรนเอาเลือดของมันไปพรมใส่ด้านข้างของแท่นบูชาทั้งสี่ด้านให้สับตัวสัตว์ออกเป็นท่อนๆและให้ปุโรหิตเอาชิ้นส่วนต่างๆนั้น รวมทั้งหัวและมันของสัตว์ไปวางเรียงกันเหนือฟืนที่อยู่บนฐานไฟในแท่นบูชา แล้วเอาน้ำล้างลำไส้กับขาของมันและให้ปุโรหิตเอาชิ้นส่วนทั้งหมดไปเผาบนแท่นบูชา นี่เป็นเครื่องบูชาเผาเป็นเครื่องบูชาที่ถวายพระยะโฮวาด้วยการเผา ซึ่งมีกลิ่นหอมที่ทำให้พระองค์พอใจ แต่ถ้าเขาจะถวายนกเป็นเครื่องบูชาเผาให้พระยะโฮวา ก็ให้เอานกเขา หรือลูกนกพิราบมาถวายปุโรหิตจะต้องถวายนกที่แท่นบูชา และฉีกเนื้อที่คอด้านหน้าให้ขาดให้เลือดของมันไหลลงไปตามด้านข้างของแท่นบูชาจนหมดแล้วเผานกนั้นบนแท่นเขาจะต้องดึงกระเพาะและขนนกออกแล้วทิ้งลงไปในที่ใส่ขี้เถ้า ซึ่งอยู่ข้างข้างแท่นด้านที่หันไปทางทิศตะวันออกให้เขาฉีกอกที่อยู่ระหว่างปีกทั้งสองข้างออกด้วยแต่อย่าให้ตัวนกขาดออกจากกัน และให้ปุโรหิตเอานกไปเผา บนแท่นบูชาโดยวางไว้เหนือฟืนซึ่งอยู่บนถ่านไฟ นี่เป็นเครื่องบูชาเผาเป็นเครื่องบูชาที่ถวายพระยะโฮวา ด้วยการเผาซึ่งมีกลิ่นหอมที่ทำให้พระองค์พอใจ เลวีนิติบทที่สอง ถ้าใครจะถวายเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวให้พระยะโฮวา ก็ให้เอาแป้งเนื้อละเอียดมาถวายและเขาจะต้องเทน้ำมัน ลงบนแป้งแล้ววางกำยานบนแป้งนั้นด้วยจากนั้นเขาจะต้องนำมันมาให้พวกปุโรหิตที่เป็นลูกชายของอาโรนและปุโรหิตจะเอาแป้งเนื้อละเอียดกำมือหนึ่งพร้อมน้ำมันและกำยานทั้งหมดที่อยู่บนแป้งไปเผาบนแท่นบูชา ให้มีกลิ่นหอมเพื่อทำให้พระยะโฮวาพอใจ เป็นเครื่องบูชาเผาแทนเครื่องบูชาที่ถวายทั้งหมดส่วนที่เหลือของเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวนี้จะเป็นของอาโรนกับลูกชายเป็นส่วนที่บริสุทธิ์ยิ่งจากเครื่องบูชาที่ถวายพระยะโฮวาด้วยการเผา ถ้าเจ้าเอาขนมปังอบมาถวายเป็นเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวก็ให้ทำจากแป้งเนื้อละเอียดเป็นขนมปังรูปวงแหวนไม่ใส่เชื้อที่นวดกับน้ำมัน หรือไม่ก็ทำเป็นขนมปังแผ่นบางไม่ใส่เชื้อที่ทาน้ำมัน ถ้าเจ้าจะเอาขนมปังที่ปิ้งในกระทะมาถวายเป็นเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวก็ให้ทำจากแป้งเนื้อละเอียดไม่ใส่เชื้อที่นวดกับน้ำมัน ให้หักขนมปังนั้นเป็นชิ้นชิ้นและเอาน้ำมันราดลงบนขนมปัง นี่เป็นเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวถ้าเจ้าเอาขนมปังที่ทอดในกระทะมาถวายเป็นเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวก็ให้ทำจากแป้งเนื้อละเอียดที่นวดกับน้ำมันเจ้าต้องเตรียมเครื่องบูชาแบบนี้มาถวายพระยะโฮวา เป็นเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวและให้นำเครื่องบูชานี้ไปให้ปุโรหิตแล้วเขาจะนำไปที่แท่นบูชา จากนั้นปุโรหิตจะเอาเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวส่วนหนึ่งไปเผาบนแท่นบูชาเป็นเครื่องบูชาที่ถวายด้วยการเผาซึ่งมีกลิ่นหอมที่ทำให้พระยะโฮวาพอใจ เป็นเครื่องบูชาที่เผาแทนเครื่องบูชาที่ถวายทั้งหมดส่วนที่เหลือของเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวนี้จะเป็นของอาโรนกับลูกชายเป็นส่วนที่บริสุทธิ์ยิ่งจากเครื่องบูชา ที่ถวายพระยะโฮวาด้วยการเผา เครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวที่พวกเจ้าจะถวายพระยะโฮวานั้นต้องไม่ใส่เชื้อเพราะเจ้าจะเอาแป้งเชื้อหรือน้ำผึ้งมาเผาถวายพระยะโฮวาเป็นเครื่องบูชา ที่ถวายด้วยการเผาไม่ได้พวกเจ้าถวายแป้งเชื้อและน้ำผึ้งเป็นผลแรกให้พระยะโฮวาก็ได้แต่อย่าเอาไปเผาบนแท่นบูชา หรือให้มีกลิ่นหอมที่ทำให้พระองค์พอใจ เครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวทุกอย่างให้ใส่เกลือลงไปด้วยอย่าลืมใส่เกลือในเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวเพราะเกลือจะเตือนใจให้พวกเจ้า นึกถึงสัญญาของพระเจ้าเครื่องบูชาทุกอย่างของพวกเจ้าจะต้องใส่เกลือถ้าเจ้าถวายเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวจากผลแรกของการเก็บเกี่ยวของเจ้าให้พระยะโฮวา ก็ให้เจ้าเอาข้าวใหม่ที่เพิ่งเกี่ยวไปย่างไฟ แล้วบดพอให้แตกมาถวายเป็นเครื่องบูชา ที่ทำจากเมล็ดข้าวจากผลแรกของการเก็บเกี่ยวของเจ้า เจ้าต้องใส่น้ำมันและกำยานลงไปด้วยนี่เป็นเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวแล้วปุโรหิตจะเอาข้าวที่บดพอให้แตกนั้นมาส่วนหนึ่งพร้อมน้ำมันและกำยานทั้งหมดที่อยู่ข้างบน ไปเผาเป็นเครื่องบูชาที่ถวายพระยะโฮวาด้วยการเผา เป็นเครื่องบูชาที่เผาแทนเครื่องบูชา ที่ถวายทั้ง หมด
บทสรุปของ อี พี นี้นะครับ พระยะโฮวาก็เรียกโมเสสมาพูดจากเต็นท์เข้าเฝ้า ให้เขาไปบอกชาวอิสราเอลว่าถ้าใครจะถวายสัตว์ของเขาเป็นเครื่องบูชาให้พระยะโฮวา ก็ให้เอาจากฝูงวัวฝูงแกะหรือฝูงแพะ โดยให้เอาวัวตัวที่สมบูรณ์แข็งแรงมาถวายพระยะโฮวาต่อหน้าพระยะโฮวาที่ทางเข้าเต็นท์ เอามือวางบนหัว แล้วฆ่าวัวตัวนั้นต่อหน้าพระยะโฮวาให้ปุโรหิตซึ่งเป็นลูกชายของอาโรนเอาเลือดสัตว์พรมที่แท่นบูชาซึ่งอยู่ด้านหน้าของทางเข้าเต็นท์เข้าเฝ้า ส่วนถ้าเป็นแกะหรือแพะก็ให้เอาลูกแกะตัวผู้หรือแพะตัวผู้ที่สมบูรณ์แข็งแรงมาถวาย และให้ฆ่าสัตว์นั้นตรงเหนือของแท่นบูชาต่อหน้าพระยะโฮวา แล้วเอาเลือดของมันไปพรมใส่ด้านข้างของแท่นบูชาทั้งสี่ด้าน ส่วนตัวสัตว์นั้นทั้งวัวแพะหรือแกะให้สับออกเป็นท่อนๆและเอาชิ้นส่วนต่างๆรวมทั้งหัวและมันไปวางเรียงกันเหนือฟืนแล้วเผาเอาน้ำล้างลำไส้กับมันเอาไปเผาที่แท่นบูชาซึ่งเครื่องบูชานี้จะมีกลิ่นหอมซึ่งทำให้พระองค์พอใจแต่ถ้าจะถวายเป็นนกก็ใช้นกเขาหรือลูกนกพิราบมาถวายโดยฉีกเนื้อที่คอด้านหน้าให้ขาดแล้วให้เลือดของมันไหลลงไปตามด้านข้างของแท่นบูชาจนหมดแล้วเผานกบนแท่นนั้นให้ดึงกระเพาะและขนนกออกแล้วทิ้งลงไปในที่ใส่ขี้เถ้าถ้าใครจะถวายเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวก็ให้เอาแป้งเนื้อละเอียดเทน้ำมันลงบนแป้งแล้ววางกำยานบนแป้งนั้นด้วยแล้วให้ลูกชายของอาโรนซึ่งเป็นปุโรหิตเอาแป้งเนื้อละเอียดกำมือหนึ่งพร้อมน้ำมันและกำยานทั้งหมดไปเผาบนแท่นบูชาให้มีกลิ่นหอมส่วนที่เหลือของเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวก็จะเป็นของอาโรนกับลูกชายซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่บริสุทธิ์ยิ่งถ้าจะเอาขนมปังอบมาถวายก็จะต้องเป็นขนมปังที่ไม่ใส่เชื้อนี่ก็เป็นบทสรุปของ อี พี นี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง อี พี นี้ต้องจากกันแล้วฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ เป็นเวลา สี่ร้อยสามสิบ ปี หลังจากนั้นจึงเริ่มการอพยพ ด้วยจำนวน ด้วยจำนวนคนประมาณ หกแสน คน จะเอาเลือดสัตว์มาถวายและพรมที่แท่นบูชา ซึ่งอยู่ด้านหน้าทางเข้าเต็นท์เข้าเฝ้า โดยพรมใส่ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้าง ถ้าใครจะถวายเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวให้พระยะโฮวา ก็ให้เอาแป้งเนื้อละเอียด ก็ให้เอาแป้งเนื้อละเอียดมาถวาย ที่ทำจากเมล็ดข้าว ก็ให้ทำจากแป้งเนื้อละเอียดที่นวดกับน้ำมัน เจ้าต้องเตรียมเครื่อง อืม เจ้าต้องเตรียมเครื่องบูชาแบบนี้มาถวายพระยะโฮวา มาถวายพระยะโฮวาต่อหน้าพระยะโฮวาที่ทางเข้าเต็นท์เอามือวางบนหัวแล้วฆ่าวัวตัวนั้นต่อหน้าพระยะโฮวาให้ปุโรหิตซึ่งเป็นลูก ให้ปุโรหิตซึ่งเป็นลูกชายของอาโรนเอาเลือดสัตว์ พรมที่แท่นบูชาซึ่งอยู่ด้านหน้าของทางเข้าเต็นท์เข้าเฝ้าส่วนถ้าเป็นแกะหรือแพะ ก็ให้เอาลูกแกะตัวผู้หรือแพะตัวผู้ ก็ให้เอาลูกแกะตัวผู้หรือลูกแพะตัวผู้ ก็ให้ ก็ให้เอาลูกแกะตัวผู้ หรือลูกแพะตัว หรือแพะตัวผู้ที่สมบูรณ์แข็งแรงมาถวาย ไปวางเรียงกันเหนือฟืนแล้วเผาเอาน้ำล้างลำไส้กับมันให้ เอาไปเผาที่แท่นบูชาซึ่งเครื่องบูชานี้จะทำ ซึ่งเครื่องบูชานี้จะมีกลิ่นหอมซึ่งทำให้พระองค์พอใจ แต่ถ้าจะถวายเป็นนกก็ให้เอานกเขาหรือลูก ก็ใช้นกเขาหรือลูกนกพิราบมาถวาย ถ้าจะเอาขนมปังอบมาถวายก็จะต้องเป็นขนมปังที่ไม่ใส่เชื้อ นี่ก็เป็นบทสรุปของ อี พี นี่ก็เป็นบท นี่ก็เป็นบทสรุปของ อี พี นี้นะครับ